ฉายานางเอกเขี้ยวเสน่ห์ที่หายไปกว่า 42 ปี ชีวิตล่าสุด ลลนา สุลาวัลย์ คู่ขวัญ สรพงศ์ ชาตรี ขายข้าวแกงอยู่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มะลิ บำเรอจิต เกิด 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 ชื่อเล่นจิม เป็นที่รู้จักในชื่อ ลลนา สุลาวัลย์ เป็นนักแสดงหญิงที่ได้รับฉายาว่า นางเอกหลายสิบล้าน หรือนางเอกเขี้ยวเสน่ห์ มีผลงานการแสดงที่ได้รับความนิยมสูงสุด ช่วงพุทธศักราช 2519 ถึง 2521 ลลนาเกิด 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนปณพันธ์วิทยา แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่อง วัยอลวน เมื่อปี 2519 คู่กับไพโรจน์ สังวลีบุตร กำกับโดยเปียกโปสเตอร์ ทำรายได้ทำลายสถิติภาพยนตร์เรื่อง มนต์รักลูกทุ่ง ซึ่งครองสถิติรายได้ 6-7 ล้าน มาตั้งแต่ปี 2513 และมีเพลงประกอบที่มีชื่อเสียง คือเพลงน่ารัก และสุขาอยู่หนใด วัยอลวนมีภาคต่ออีก2ภาค คือรักอุตลุด 2520 และชื่นชุลมุน 2521 ลลนามีผลงานแสดงประมาณ 50 เรื่อง คู่กับสรพงศ์ ชาตรีมากที่สุด ประมาณ 20 เรื่อง ผลงานแสดงที่ดีที่สุดคือบทดวงจันทร์ จากเรื่องเลือดสุพรรณ ฉบับสร้างใหม่โดยเชิดทรงศรี แสดงนำคู่กับไพโรจน์ สังวลีบุตร และบทอีแพน จากเรื่องดวงตาสวรรค์ กำกับโดยพิสารอัครเสนี คู่กับสามพระเอก สรพงศ์ ชาตรี พิสารอัครเสนี มนตรีเจนอักษร ร่วมสมทบด้วยนวรัตน์ยุคตนันท์ พิราวัลย์ประสบศาสตร์ ลลนา สุลาวัลย์ กลับมาแสดงภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน 4 ตั้มโอรีเทิร์น เมื่อพุทธศักราช 2548 พบคู่ขวัญคนเดิมเมื่อ 30 ปีก่อน คือไพโรจน์ สังวลีบุตร หนังไม่ประสบความสำเร็จด้านทุนคืน แต่ลลนา สุลาวัลย์ได้รับรางวัลมากมายได้แก่ รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 14 ปี 2548 รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม แฮมเบอร์เกอร์อวอร์ดครั้งที่ 4 ปี 2548 รางวัลเกียรติคุณทางการแสดงครั้งที่ 3 ปี 2548 นักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในบทนำ โดยกลุ่มผู้ที่มีประสบการณ์ทางการแสดง รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม Movie Max Award 2006 ปัจจุบันกลับบ้านเกิดที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี และมีกิจการร้านอาหารเป็นของตนเองชื่อร้านลลนาคิทเช่น ไพโรจน์ สังวลีบุตรบอกว่า นับตั้งแต่แสดงภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน ถึงวันนี้เวลาก็ผ่านไปนานถึง 42 ปีแล้ว ซึ่งเขารู้สึกดีใจที่สุดที่คนซึ่งดูเรื่องนี้ยังจำตามกับโอได้ ดังนั้นเมื่อ 2-3 วันก่อน ตอนที่ตั้งใจนำหนังสือสุขภาพดีอยู่กับดวงจันทร์ของเขาเองไปมอบให้ลลนา สุลาวัลย์ผู้รับบทเป็นโอในเรื่อง จึงถือโอกาสถ่ายคลิปอัปเดตชีวิตของลลนา ซึ่งปัจจุบันผันตัวไปทำร้านอาหารที่จังหวัดราชบุรีมาฝากแฟนๆ โดยไพโรจน์บอกว่าสิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตคือ 42 ปีผ่านมา คนที่ดูวัยอลวนไม่มีใครลืมโอตั้ม วันนี้เลยมอบหนังสือให้ลลนามาให้แฟนวัยอลวนได้อัปเดตว่าจิมลลนาในปัจจุบันเป็นอย่างไร ใครคิดถึงไปเยี่ยมร้านครัวลลนาได้นะครับ เขาทำอาหารอร่อยมาก แล้วลงมือทำเองด้วย อยู่ต้อนรับขับสู้เอง ไม่แพง ก็ย่อมเยาแบบร้านบ้านนอก แต่คุณภาพและหน้าตาอาหารไม่บ้านนอกนะ นึกว่านั่งอยู่โรงแรมหรูเลยละ ไม่แพงเหมือนในเมืองกรุงด้วย เอาเป็นว่าคุณภาพเหนือราคา ร้านครัวลลนาอยู่ใกล้ศาลเจ้าแม่เบิกไพร อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ให้ Google พาไปได้เลย ย่างเข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อวัยเพียง 15 ปี กับผลงานชิ้นแรก ภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน ผลงานอันลือลั่นสนั่นวงการก็คือวัยอลวนอีกนั่นเอง ทำให้เกิดผลงานเคียงคู่กับพระเอกมาเท่ไพโรจน์สังวลีบุตรตามมา